โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันด้วยนะครับผมก็วันนี้เราก็อยู่กันที่เว็บ วี ไอ พี Store Shop นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดกันนั่นเองนะครับผมให้ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดกันเลยนะโอเคเสร็จแล้วทุกคนกรอกโค้ดตามผมเลยนะครับ นี่นะครับ วี ไอ พี เค เอ็น แล้วก็สี่นั่นเองนะครับผมก็สามารถกดตรวจสอบการทำรายการตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับได้โค้ดสำเร็จนะครับผมก็จะได้มาห้าบาทนั่นเองนะครับทุกคนเข้ามาที่บัญชีแล้วก็เช็คว่าเข้าหรือเปล่าผมก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับโค้ดของเรานั่นเองโอเคนะครับผมสำหรับใครที่สนใจไอดีนะครับก็จะมีให้เลือกค่อนข้างมากมายเลยทีเดียวเชียวนั่นเองนะครับก็ส่วนวิธีการเติมเงินก็สามารถเติมได้ทางช่องทางนี้เลยนะครับผมก็สำหรับคนที่เติมไม่เป็นก็สามารถดูวิดีโอทางด้านล่างได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องผมด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ